เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน ฆาตกรชื่อโดมอายุ 18 มาจากขุมไหนจ๊ะ ทำไมถึงกล้าพรากชีวิตเด็ก 13 แล้วยังร้องท้าทายสังคมว่ามึงไม่กลัว โกหกอีกว่าพ่อมึงรวยมาก แหบเสน่ห์เท่เหลือเกินเดินเหมือนเปรต ไอ้ห่านโดมมนุษย์เศษเศษมนุษย์ 18 ปีอภิชาติมหาบุตร คืออายุอมนุษย์ชื่อเหลือเดน เป็นสายดาร์กกากเหลือทนคนก่นด่า อวดอ้างตนว่าตัวข้าเก่งใช่เล่น ฉลาดล้ำอัจฉริยะบอกคิดเป็น ไม่ต้องสอนไม่ต้องเน้นวิชาการ เพราะไอ้เดนหรือไอ้โดมดมและดื่มเหล้ากัญชาแสนปราบปลื้มไอ้สันขวาน ฟาดเด็กน้อย 13 ปีดับลมปราณ อวดบ้านรวยพ่อทำงานอยู่ร้านทอง ไอ้ห่านจิกอีกคิวซังนั่งปวดหัว เสียงแม่งแหบพูดเย้ายั่วหญิงจองหอง แดกน้ำท่อมมากนะมึงบักลำยอง พ่อชาตรีนั่งสยองมองลูกตน ไม่อยากเชื่อว่าไอ้โดมมันขี้โม้ การเงินพ่อไม่ใหญ่โตพ่อสับสน อาชีพพ่อคือรับจ้างพ่อจนจน ไร้คนจ้างก็ทุกทนหม่นฤดี แต่ไอ้โดมค้าขายปืนและน้ำท่อม ไอ้ห่านโดมตัวผอมผอมพี่หนุ่มจี้ โหนกระแสผ่าตัดแม่งไอ้ตัวดี สัมภาษณ์พ่อลูกคนนี้ผีหรือคน พ่อก็สอนวอนให้โดมอย่าทำชั่ว แต่แม่งดื้อพ่อกุมหัวโดมไม่สน วันเกิดโดมพ่อลืมดูฤกษ์ดาวโจร ที่เท่ายัดปากครอบกระโถนพ่อลืมทำ แม่งเลยโตมาฆ่าคนไม่สนโลก แถมกวนตีนไม่เศร้าโศกพร้อมขย้ำ ใครมาท้าด่าไอ้โดมจอมอธรรม แม่งท้าตีพร้อมตบคว่ำซ้ำด้วยปืน ข่มและขู่กูสู้แน่แพ้ไม่ได้ พ่อค้ายา 18 ปลายหยุดชื่นมื่น เพราะพี่หนุ่มโกรธสุดขีดแทบลุกยืน อยากโดดเตะแต่ต้องฝืนจัดรายการ คุกผู้ใหญ่นะไอ้โดมกรมตำรวจ ยัดซังเตเอาไม้หวดก่อนประหาร มีขาใหญ่คอยรับน้องรับประทาน เรียนเทคนิควิชามารผ่านฮ่องกง พอออกมาเผลอเผลอแม่งชั่วกว่าเก่า ความคะนองไม่บรรเทายังลุ่มหลง อีกกี่ปีติดแป๊บแป๊บกูก็ปลง คุกเมืองไทยกูงุนงงสงสัยจัง พอออกมาก็มาหาญาติของเหยื่อ อาจยิ้มเยาะมาโชว์เหนือแสนโอหัง ญาติปิดบ้านหนีพวกโจรต้องระวัง กี่รายแล้วน้ำตาหลั่งเพราะรังโจร ไอ้ห่านโดมโดนถล่มจากชาวเน็ต แม่งคงแค้นคงด่าเช็ดคงไม่สน ฆ่าคนตายก็แล้วไงแม่งน่าทน กินข้าวคุกไปนอนกรนไม่กี่ปี กลอนตอนนี้มีประเด็นการติดคุก โจรละอ่อนแสนชุมชุกใจดำปี เด็ก18ไม่เด็กแล้วเรียกดีๆโจร18คำมากมีใช้ให้เป็นสมัยนี้มีผัวกันตอน12แค่ป.5 นะนวลน้องมองให้เห็นแรดสุดขีดมีผัวเท่าพร้อมประเคนตบแย่งผัวเหมือนของเล่นเห็นหรือยังมีแม่เล้าอายุน้อยแค่15เด็กม.3 เหมือนผีฟ้าผีกระหังค้าขายกามกันแล้วจ้ากูเคยฟังไม่เด็กแล้วเดินอยู่ฝั่งอเวจี ไม่มีแล้ว innocent บริสุทธิ์ฉลาดชั่วเลวสุดๆเด็กใจผีสันนิษฐานในชาติก่อนดีแสนดีสัตว์นรกเคยเรียกพี่แม่งหนีมากูด่าแรงแช่งไอ้โดมปมแม่งเยอะใครอยากชมก็เลอะเทอะกระโหลกหนาแต่ภายในอ่อนยวบยาบคือปัญญาปัญญาอ่อนพวกเทวาด่าไม่เป็นมึงก็ชมแม่งละกันพวกฝันหวานฆาตกรสันดานมารเสือกไม่เห็นนรกแตกหนีมาเกิดบาปบำเพ็ญมองเห็นคุกที่วิ่งเล่นไป enjoy ขอให้แม่งโดนรับน้องตบบ้องหูฆาตกรกลายเป็นหมูให้โดนสอยไม่ต้องออกมาอีกแล้วไร้คนคอยพ่อช้ำใจมีลูกถอยร้อยเล่ห์โจร จบตอน ฆาตกรชื่อโดมอายุ18มาจากขุมไหนจ๊ะทำไมถึงกล้าพรากชีวิตเด็ก13แล้วยังร้องท้าทายสังคมว่ามึงไม่กลัว โกหกอีกว่าพ่อมึงรวยมาก
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี